เบิ่งด้วยเนี่ย หาซื้อในใบเดียวนี่เมิดเมืองอุดรพี่น้องเอ้ย
ป้าที่ตัวเลขเจ้าเนี่ย
เออ
เบิดอุดรหาซื้อได้เท่านี้บ่มีขายแล้ว
ใบเดียวไปรถไปหารถท่านไปได้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยอันเป็นที่เรียบร้อยกันวางสันเนาะ
งานตะซุ่มผ้าน้ำมันงานคนไตกับบ่มี
บ่มี
บ่
โอ
หาง้นี้กับบ่มีเบิดเมิดแล้วว่าสัตว์
เลขใดล่ะนี่นะ เลขใดเอาเลขใด
นี่บ่
อืม
เขาก็เรียกแต่ตัวของเจ้าของปูไม่ให้นะแม่น150มันบ่มีก็ยังว่าก็เลยไปได้650นี่ยังไง
เออตั้งแต่เอาบัดนี้ถามดูดิเนาะ
เออ
ตั้งแต่ต่องวดมานี่ ฮอดมื้อนี่นี่มีฝันใดที่ เฮาสิมั่นใจว่าเลขงวดนี้เฮาสิเข้าแล้วซะเด้ความหมาย
ฝันมือว่าน
ฝันเมื่อวานนี่ ฝันต่อจากตั้งแต่เฮามาสัมภาษณ์กันอยู่นี่สามฝันแล้วเด้เห็นบ่
แม่น
สามฝัน
ฝันเดียว
ฮะ
ซ้ำฝันเดียวมีแต่ไปเมืองนอก
เนี่ย ว่า ฝันเดียวจังได้ฝันเกียบสลบ
ก็ยังว่าสามสี่เทียกับมีแต่ไปนอกไปหน้า
โอ้มันเป็นฝันคือกัน
ฝันคือกันหมด
อืม
งวดก่อนหันฝันว่าอันไปนอกปูไม่เขียนให้นี่นะฮัตโทเป็นบ่
อืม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 เออเออเออ
013 เป็นบ่ ฮัตโทมาเมืองไทย
อืม
มันก็ออก3113
โอ้
งวดนี้ ก็ไปแล้วก็มา
อืม
ไปมาไปมาอยู่นี่ไปเมืองนอก
ไปแต่นอกอยู่นี่
แม่น
ให้ว่าบ่เปลียงค่าเครื่องบินวิทนายบ่เนาะในฝัน
แจ๊กเดี๋ยวมันเห็นว่าเที่ยวออกอัน เบอร์พาสปอร์ต
เบอร์พาสปอร์ตเฮาก็ลงไปแล้ว
336 ลงไปแล้วบัดนี้มันขึ้นว่านนี่ฝันไปเมืองนอกคือเก่า
อืม ไปอีกแล้วเมืองนอก
ไปอีกแล้วไปกับ
ให้ว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยให้ว่าฝันบ่ได้ไปไสไปแต่เมืองนอกไปประเทศใดบ่เอาลองว่าดู
ห้วย ไปแต่เมืองนอก ไป คือยังไปไต้หวันเนี่ย
ไปไต้หวันรหัสไต้หวันนำเด้อ
นี่แหละคือ013นี่แหละ
บ่รหัสไต้หวันก็013อีกบ่เดี๋ยวนี้
แม่นโทรออก01366
โอ้
เดี๋ยวก็โทรเบอร์ไทยรถ
อืมอืมอืม
บัดนี้ก็ ห้วย สิโทรเมียบ้านเฮ็ดจังไหนน้อว่าสั่น
อืม
นี่นั่นนะว่านั่นไปซื้อการ์ดนั่นว่าสั่น
อืม
เขามาบอก ซื้อการ์ดไม่จุนเขา การ์ดของเขาบ่คือบ้านเฮาไปเติมน้ำร้านน้ำนั่น
โอ้หมายถึงว่าโทษโดยการบ้านเขาน่ะ
แมนเฮาไปซื้อการ์ดมาจุนเขาเบอร์เฮา
อืม บ่
ไปซื้อการ์ดไปโทรว่าสั่น
อืม
ว่านน่ะ
อืม
อยากแม่นปูหรือแม่นไผบุหรือสิแม่นปู
อืม
เอาไปซื้อมันแพงบ่หรอบ่แพงหรอกไปซื้อเดี๋ยวเบิ่งราคามันอยู่หั่นเขาเขียนไว้แล้วว่าสั่น
อืม โอ้ราคาน่ะ เขาเขียนไว้จักบาทวัน
เขาเขียนไว้150
150เนี่ยมันก็เข้า50เจ้าแล้วตัวหั่น
ก็นั่นล่ะ150ว่าสั่น อันการ์ดโทษน่ะ150แต่มึงโทษรหัสเก่าเลยว่าสั่น โทษรหัสเก่าเลยว่าสั่น
อืม อืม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 
ก็แสดงว่าปู ท่านว่าท่านว่าหูจักรหัสเก่า
โทรรหัสเก่า
เออ 013
โอ้ บ่แม่น
แสดงว่าปู่มาบอกแตะงวดก่อน บอกโทรอันนี้ มันก็ออก 31
มันแม่นบ่ล่ะ บ่อนเพิ่นบอกว่าเลขสิออกตัวเก่าบ่เนาะพ่อ
จักแล้ว บ่แล้ว ตัวเก่านี่เว้าซื่อๆ ตัวนั้นมีตัวเลขนี่ ตัวการ์ดเขียนใส่หลัง
เขียนใส่หั่นเลย 150 เลย
เห็นตัวหนังสือเลย 150 เลย มันเป็น
ท่านกินข้าวอิ่มไปละฟ้าวมานี่
มันเค็ม
โอ้ มัน <laughs> เออ เอา บ่แม่นหยังดอก ประหยัดได้ เออ ติดต่างประหยัดได้ เออ เอา
บ่เพิ่น
ว่ามาเขียนแม่ เลขอะไรเนี่ย คลิปนี้เนี่ย เฮาสิเน้นย้ำตัวใดจังใดนะ
คลิปนี้ย้ำก็คือย้ำ 150 โลด
เพราะว่าคันเลขหลายตัวนี่บ่จักคำสิดังบ่จักคำสิซื้อ
แม่น
ผู้ซื้อก็ได้เนาะ
ตัวเดียวโลด ให้ว่า 150 กับอัน 36 หมายเลขพาสปอร์ตเท่านั้น
อ่ะ อันซุ่ม โอ้ เอาเขียนมาดู เอาอันเก่ามาดู เดี๋ยวโชว์อันเก่าแล้ว
บัดนี้
มาโชว์อันแท้บัดนี้ มาโชว์อันล่าสุด
คืองวดก่อนมัน 013 มันออก 31 งวดนี้เฮาก็ต้องไปกลับว่า 5115 แม่นว่ามัน 150
เออ แม่น แม่น แม่น
เออ
เขียนใหม่ล่าสุดบ่เนาะ
แม่น
เออ
0550 ซั่นตัว
ก็ 05 0151 ตัว
เออ 150 มันก็เท่านั้น
งวดก่อนก็เห็นบ่ 013 น่ะ
แต่ว่าเข้ากันกับที่ว่าจำบ่ได้แล้ว
แม่น 05 น่ะ
ใส่อีกอันหนึ่ง
งวดก่อนน่ะ
เข้ากันเป๊ะ
เมียนเดียว เข้ากันเป๊ะ โอ้ บ่ล่ะเนาะ เลขแต่เรื่องเลขพาสปงสปอร์ตนี่
ก็นั่นล่ะ เลขพาสปอร์ต 336
ว่า เอาโชว์นี่จังก่อนนี่
ใบเดียว
เอา
ฝันย้ำเขาได้เขียนแบบนั้นเด้
อันนี้เลขพ่อเรืองให้ต่องวดเด้นี่ แม่นบ่ เอาเขียนอันนั้นมาเพิ่มมานี่นี่ เขียนไอ้เลขนี่เพิ่นสิฟันมื้อนี้ล่ะ สิฟันตัวใดแน่ก่อน เอา
โค้งสุดท้ายพ่อเรืองเลยเนาะ
สิฟันตัวใดแน่ก่อน
ฟัน 150 ตัวเดียว
150 ตัวเดียวเลย
เออ
บ่ออกตัวนี้ก็ให้มันออกตัวใหม่โลด
แม่น
ออกตัวนี้ออกตัวนี้
150 เฮาก็
โค้งสุดท้ายพ่อเรืองเลย
กลับให้เพิ่นพร้อม 050
150
เออ 1551 0110 เอาอยู่บ่ คันบ่เอาก็บ่ต้อง
บ่เอาจังได๋
0110 บ่เอา
ก็แล้วแต่ กับเลขพาสปอร์ตให้เพิ่น เพราะว่ามีแต่ไปเมืองนอก 36
สิเอาอยู่ว่าเจ้า 0110 บ่เอาเนาะ
150 นี่
บ่เอาดอก มันจะแม่นมันบ่ออกซะ
<laughs> เป็นจังไดออก <laughs> เงียบสู้อยู่วางไหนวะ ออก 01
จะแม่นมันบ่ออกคัก
มันก็ว่าหลายตัวเด้ เรียกตัวเดียว 150 เนาะ
เออ ให้
เออ ให้เพิ่นตัดเอา
เออ ให้เขาเจ้า
เน้น 150 บ่ละเรื่อง
แม่น กับอัน 36 กันเขียนไว้นะ
เครื่องผีโลดเน้นๆ เนาะ
เออ
กับ36
336หรือ36
ก็เขียน 336 ไปโลด
36 กันละ 36เลย
เออ36โลดก็36น่ะ
33 336นี่ละเขียน 336
มีสิทธิ์แต่เด้อเบิ่นก็ได้เพราะว่ามันเป็นวันอังคาร
เออก็แล้วแต่
เออนั่นน่ะเอาบัดนี้เขียนสองตัวซับให้เรานี่
ท่านผู้ชม
เลขเป่าเลขเบิ้ล
51 5115 5005ต่อก้นนั่นน่ะ
เออ
เท่านั้นตัว
อันน่ะ1001ก็แล้วแต่
ให้ว่ามั่นใจหลายๆฝันนี่คือมั่นใจฝัน150นี่มันบ่
น้อยเพิ่นฟัง
แม่น150ของมาเขียนเพิ่มเลยเนาะใส่การ์ดไว้
โอ้
สีแดงกับสีน้ำเงินแต่เรื่อง
นะ ออกเป็น
อยู่หลัง
บนแดงนี่เป็น
5005
คือยังสี
อาจจะตัดอะไรทั้งหลาย
1551 เท่านั้นล่ะ
สีอันขาวๆนี่ล่ะ
บอกอ๋อว่ามันสีน้ำเงิน
บ่แม่นผู้เพิ่น
บ่
นั่นก็นั่นอยู่ดีหลี ผู้เพิ่น
ฝึก
ผู้พระสัน บ่เพิ่นเอาตรงๆเลย
บ่แม่นปึกดอกเพิ่นบ่เข้าใจนะ
อืม
เพิ่นบ่ค่อยเข้าใจบ่แม่นเพิ่นปึกเอ้านี่ของแท้อยู่นี่บัดนี้เอ้าโชว์
เอาลงซะ อืม
เน้นสามตัวแดน
จะเบิ่งตรวจมึงก่อน
ตรวจดู
ที่แม่นปูเนาะแต่เรื่องเนาะ
เออ
ถือว่า
มาเขียน
ถึก
เอาซ้ำนี่ล่ะ
5115เออเอาเท่านี้ล่ะ
แน่ นี่ตัวนี่
5069
คันวนอยู่กับทะเบียนรถถือดีแต่นี่ทะเบียนรถนี่
แม่น รถคันออกดี นี่ล่ะ ถ้า มัก0110ก็จับเอาเด้อพี่น้องอัน FC เอ้ย
อืม
เพราะว่าเนี่ย เพิ่นให้ก็คือ150ตัวเมืองเกิ้ง
อืม
นี่รุ่นนี้ล่ะตัวเขียน
โอ
แดงบ่แต่เรื่อง
้
บ่มันออกเป็นสี ขาวๆมนๆ
อืม
เพราะมันเป็นกาดเป็นนั่นเนาะ
เออเพราะว่ามันเขียนใส่ปี้กระดาษมันติดไว้หลังอันหลังการ์ดโทรศัพท์แหม
เขียนราคาน่ะที่
เออ
คือจังเขาเจ้าบอกราคาทั่วไปเนี่ยที่
แมน
เออ วันนี้ก็ให้มันเข้าตัวออกมาก็ให้ประกาศว่า150ตะเลืองถูกว่าซั่น
เอาแต่5005ก็พอแล้วล่ะ
เอาขึ้นกับบางหนึ่งโหลด31แล้วเนาะ
เออ
50 50กับ51นี่มีโอกาสได้ซ้ำกัน
งามงาม
เออ
งวดที่งามอยู่เลขเนี่ย
เออ
เพราะว่าข่อยตามมาหลายงวดแล้วอ่าน51กับ50นี่บ่ถือจักเที่ย
ออกงวดนี้ล่ะ
ออกงวดนี้เนาะ
แมน
มันบ่หลุดดอก มันก็ที่มัน
บ่หลุดบ่หลุด
ต้องตามมันทันนะ
งาน
เนาะ
นี่ล่ะเนี่ย
ตามมาหลายงวด
คือตัวนี้ล่ะโอ้ยกับ
เอาเรื่องไปซื้อล
มื้อนั้น
อตเตอรี่
ขอปู่กับย่าอยู่นี่ล่ะว่าอันเลขมันสินั่นในกับเว้าไป ตั้งแต่
อืม
ไปเมืองนอกอีกคือเก่า
อืม
มือที่บุญพ่อร่วมสัมผัสบอกว่าให้บอกงานนะบอก
อืม
เออ พอดีไปกับฝันแล้วกับ ไปเมืองนอกคือเก่ามา
อืม
แปลกคือดิฝันสี่หางวดเนี่ยกันนี้ถ้าไปเมืองนอก
อืม ฝันสี่หาขึ้นซะดอก
เออ
สี่หางวดจังไหน ความหมายนี่ แต่เราเคยฝันจังซี่เลขมันเข้ามันก็สิเข้าคือเก่าหั่นน่ะ เที่ยวตะกี้ก็ฝันว่าไปนอกมันก็ออกเลขพาสปอร์ตมาล่ะ
เรียกพันปอด36
อันนี้บัดนี้มันก็มีนัยยะอยู่ในมันนี่ละ
เออ
ในฝันนี่ละ
อาจสิบตัวนึงเป็นล่างตัวนึงเป็นบน 36นี่อาจจะเป็นล่าง3663แม่นบ่ล่ะ
เออประกาศมาว่า36ล่าง150บนว่าสันสิมีหม่องอยู่บ่ตาเลี้ยง
อยู่หน้าคือเก่านะ <laughs> นี่นะเรียกไง FC ไปหาเสี่ยวรถ
อืม
เรียกตัวนี้
จังแล้ว
ท่านใกล้มือมาท่านปูมากับยามาเขียนให้ไว้จังว่ากันไหม
ค่อยว่ากันไหมเนาะ
มืออื่นมือหื้อนี่
มื้ออื่นมัน
มัน มืออื่นมือสุดท้ายเด้
ก็สุดท้ายเนี่ย
มือฮื้อนี่เลขออกนะ
เออ
ออกวันอังคารเลย
สิมีคืนมื้ออื่นอีก
เนาะ เอาก็เอาซ้ำนี่ตัวเอาเพื่อนตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้ชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดเจนนะ
โอเค
มั่นใจ150
มั่นใจ150เนาะ
แม่นกับเลขพาสปอร์ตเสี่ยวรถ36
โอ้
ก็เรียกบ่หลายตัวหรอก
ก็ซ้ำนี่เลขสองหางน่ะแม่นวะ
แม่น
ถือกระถือบ่ถือก็แล้วไปหั่นตัว
ก็นั่นแหละ
เอาซ้ำนี่แหละครับผมเอา
ฝันในทั้งสี่เด้
ฝันจังไดเฮาก็วางซั่นล่ะ
บ่แม่นเลขเฮ็ดเลขอันนั้นคือให้เจ้าเนาะเฮามันเป็นเลขฝัน
มันเป็นไปได้
เออ
ไข่เปียงบ่ออก050พร้อม
ห่วย
เลขงวดนี้เพราะว่าข่อยฝันแปลกๆอยู่นะเอาจังซั่นเนาะตะเรื่องเนาะเอาขอบคุณตะเรื่องหลายๆครับ
ครับขอบ